ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยนะฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเตือนความทรงจำ เหรียญที่นักสะสมเคยขายให้กับช่องของป.ปลาโอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาเลือกที่จะพูดถึง แล้วก็ มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญ3รอบรัชกาลที่9ท่านผู้ชมฮะเนาะถือโอกาสกันคลิปนี้เลยเพราะว่ามี FC น่าจะเป็นพี่ๆน้องๆที่เข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆนะถามป.ปลามาว่าเหรียญ3รอบรัชกาลที่9เหรียญพระชนมายุครบ3รอบรัชกาลที่9นั้นผลิตออกมา กี่ชนิดราคา แล้วก็แต่ละชนิดราคาเนี่ย มียอดจำนวนการผลิตเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวป.ปลา ยังไม่จบท่านผู้ชมฮะแล้วก็ถามว่าชนิดราคาไหนสูงที่สุดแพงกว่ากันโอเคท่านผู้ชมฮะ คือท่านผู้ชมฮะเหรียญพระชนมายุครบ3รอบ รัชกาลที่9นั้นผลิตออกมา2ชนิดราคาฮะ1เลยก็เป็นเหรียญ1บาทพระชนมายุครบ3รอบ2ก็คือ20บาทที่ลึกพระชนมายุครบ3รอบมีความแตกต่างกันยังไงทางด้านราคาทางด้านการผลิตท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยนะฮะแล้วก็บอกราคาซื้อขายกันคร่าวๆในปัจจุบันวันนี้เลย ท่านผู้ชมฮะ ชนิดราคาแรกป.ปลาเริ่มที่ เหรียญ1บาทที่ลึกพระชนมายุครบ3รอบ เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจะมีค่อนข้างจำนวนเนี่ยจะเยอะนิดนึงฮะ ผลิตออกมาถึง3ล้านเหรียญ3ล้านเหรียญเนี่ยแล้วก็ยังปล่อย นำเข้ามาอยู่ในระบบหมุนเวียนประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชม1บาทที่ลึกเนี่ยก็จะอยู่ในระบบหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีอีกชิ้นราคานี้ก็รู้สึกจะเป็น2บาทที่ระลึกแต่วันนี้เราเลือกจะพูดถึง1บาทที่ระลึกก่อนแล้วก็เป็น1บาทที่ระลึกพระชนมายุครบ3รอบ ผลิตออกมา3ล้านเหรียญ เราจะเห็นว่าหลายคนหลายท่านพี่น้องชาววงการนักสะสมเนี่ย บางคนบางท่านเขาก็จะมีเก็บไปกันคนละ4 5เหรียญเลยนะถ้าเป็นนักสะสมเก่าๆเดิมๆก็น่าจะมีมากกว่านั้นสำหรับสายที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ1บาทที่ระลึกพระชนมายุครบ3รอบผลิตออกมาจาก เนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆเลยเนาะผลิตออกมาจากเนื้อนิกเกิล ก็เหมือนจะทั่วไปก็ผลิตออกมาจากเนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะนะ แล้วก็จำนวนการผลิต3ล้านเหรียญดูไว้ท่านผู้ชมนะฮะ1บาท3รอบเนี่ยที่ปะปาขึ้นภาพเนี่ย นะ ทั้งหน้าทั้งหลังที่ปะปาก็จะดึงภาพมาให้ดูทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะจะให้รายละเอียดครบวงจรเลยเนี่ยจะใช้เวลานานเอาเป็นว่า1บาทที่ระลึกพระชนมายุครบ3รอบท่านผู้ชมฮะผลิตออกมา3ล้านเหรียญจากเนื้อนิกเกิล เป็นเหรียญที่ใช้ปะปนอยู่กับระบบ เหรียญหมุนเวียนทั่วไปท่านผู้ชมฮะฉะนั้น จะพบเจอกันทั้งเหรียญที่มีสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ ไม่ผ่านการใช้งาน หากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะปัจจุบันวันนี้ อย่างช่องประปานี่ก็ เห็นซื้อขายกันไม่เกิน ถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยตอนนี้ท่านผู้ชมจริงๆนะ อยู่ที่ประมาณ30 บาทขึ้นไป30 40 50หากไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยเราก็คงต้องมาตกลงราคากันอีกทีหนึ่งนะจะให้บอกว่าราคาเท่านั้นโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าราคาเหรียญนั้นมีขึ้นมีลงกันตลอดเวลาท่านผู้ชมฮะฉะนั้นก็เอาง่ายๆเลยใครมีสภาพไหนก็ลองส่งรูปเข้ามาดูก่อนแล้วเรามาตกลงราคากัน โอเคเนาะ เริ่มต้นกันก็ผ่านการใช้งานก็30 40 50สวยไปเรื่อยก็60 70ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ย เรามาตกลงราคากันก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบท่านผู้ชมฮะปอปายังรับซื้ออยู่นะฮะ1บาทพระชนมายุครบ3รอบ จบจาก1บาทที่ระลึก เรามาดูฮะชนิดราคาที่2ท่านผู้ชมฮะ เหรียญพระชนมายุครบ3รอบรัชกาลที่9ชนิดราคาที่2ในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ นั่นก็คือเหรียญ20 บาทที่ระลึกพระชนมายุครบ3รอบ เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะ สำหรับ20 บาท 3รอบท่านผู้ชมฮะมีเหรียญที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วก็ความพิเศษก็คือผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะฮะ ผลิตออกมาจากเนื้อเงินแยกแยะให้ถูกท่านผู้ชมฮะแยกแยะให้เป็นนะฮะเวลาไปหาเหรียญไปจับเหรียญไปเห็นเหรียญที่เขาวางขายอยู่เนี่ยเราจะได้แยกออกสำหรับ น้องๆนักสะสมหน้าใหม่ๆท่านผู้ชมฮะพี่น้อง ทางช่องประปานะ20 บาทที่ลึกผลิตออกมาจากเนื้อเงิน จำนวนการผลิต1ล้านเหรียญ1ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะ1ล้านเหรียญ20 บาท3รอบผลิตจากเนื้อเงิน1ล้านเหรียญผลิตจากเนื้อนิกเกิล3ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะงงไหมงงไหม <laughs> ก็คือเอาง่ายๆเลยว่า20 บาท3รอบเนี่ย ผลิตออกมา1 ล้านเหรียญผลิตมาจากเนื้อเงินแล้วก็มีราคาสูงกว่าเหรียญ1 บาทที่ระลึก โอเคไหมฮะ สำหรับ20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะพระชนมายุครบ3 รอบ เป็นเหรียญที่เคยมีราคาเนี่ย สูงฮะย้อนหลังไปหลายๆปีเนี่ย ถ้าปาปาจำไม่ผิดเห็นซื้อขายกันเองเคยมีคน มาเสนอขายช่องของปาปาตั้งแต่ปาปาไม่เป็นช่องนะเหรียญนึงนี่ 3,000 กับ 4,000 แต่ในยุคนั้นปาปายังไม่เป็นเจ้าของช่องเพียงแต่เริ่ม ศึกษาเหรียญแล้วก็หาเหรียญเข้ามาอะไรประมาณนั้น ย้อนหลังไปเป็นท่านผู้ชมเกือบ10 ปีนะ ปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะนะปัจจุบันวันนี้ ราคาเนี่ยร่วงลงค่อนข้างมากเลย นะวันนี้ปัจจุบันใครที่มีนะฮะไม่ผ่านการใช้งาน20 บาท3 รอบเนื้อเงินปาปารับซื้อได้ไม่เกิน600ท่านผู้ชมฮะ600บางทีก็เอาเลยว่าสวยสวยจัดๆเนี่ยสวยจริงๆสวยเดิมๆเนี่ยราคาเนี่ยไม่น่าจะเกิน650หลายคนฟังราคาแล้วก็ที่เก็บไว้หลายๆ10 ปีเนี่ยนะก็คงคิดว่าเก็บไว้เป็น 10-20 ปีละ10 ปีละเอา10 ปีนะราคายังต่ำกว่าที่ฉันซื้อมาอีกนะ นี่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่ มีการเปลี่ยนมือนะท่านผู้ชมฮะเปลี่ยนมือนะฉะนั้นเราก็บวกกับเศรษฐกิจบวกทั้ง ราคาเหรียญเนี่ยถ้าเผยโฉมมามากๆท่านผู้ชมฮะนะต้องดูว่าเหรียญนี้เผยโฉมมามากไหมชนิดราคานี้ถ้าเผยโฉมมากๆแน่นอนท่านผู้ชมฮะราคานี้ร่วงอย่างแน่นอนนะ เอาง่ายๆเลย20 บาทที่ลึกไม่ผ่านการใช้งานนะสภาพ ขาวนวลสวยน้ำเงาจับอยู่เดิมๆเนี่ย ใครคิดว่าจะขายได้ฮะปอปารับซื้อเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละ600ถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยราคาก็จะ drop ลงตาม สภาพผิวของเหรียญเนาะ ผ่านการใช้งานจริงๆได้ขาดการเก็บรักษาท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเหรียญหนึ่งเนี่ยอยู่ที่300 350เท่านั้นเองนะฮะหลังจากนั้นก็ จะดูตามสภาพอาจจะเป็นจาก350มาเป็น400 450เป็น500อะไรประมาณนั้นนะเราแยกสภาพในการรับซื้อเพราะว่าปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมฮะ นักสะสมเขาก็ต้องแยกสภาพเหมือนกันที่จะรับต่อจากช่องของปาปาไปนะโอเคเนาะเหรียญทุกเหรียญจะมีราคาขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะอย่าคิดว่าท่านถือเหรียญ ที่ติดอันดับแล้วเนี่ยแต่เป็นสภาพผิว ค่อนข้างแย่เนี่ยราคาจะได้เหมือนที่ว่าเขาประกาศรับซื้อเหรียญนั้นราคาเท่านั้นเท่านี้นะฮะหลังจากที่ปาปามาแยกสภาพเนี่ยราคาเหรียญก็มีการแยกสภาพแต่มันก็แน่นอนแล้วก็ถูกต้องท่านผู้ชมนะราคาก็ต้องแยกกันตามสภาพไป อ่ะคลิปนี้ปาปามาพูดถึงให้รายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญ พระชนมายุครบ3รอบรายละเอียดก็คือผลิตออกมา ชนิดราคา1 บาท แล้วก็ ชนิดราคา 20 บาท ราคาก็ มากน้อยแตกต่างกันไปตามจำนวนการผลิตแล้วก็การเล่นหาความนิยมท่านผู้ชมฮะนะ โอเคเนาะคลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญ คลิปนี้เป็น เหรียญ พระชนมายุครบ3รอบรัชกาลที่9ฉะนั้นใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะโอเคเนาะตอนนี้ปอปาก็อาจจะยังไม่ก้าวไปถึงเหรียญหลักๆแน่นๆราคาหลักสูงๆไปท่านผู้ชมฮะเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้เข้ามาแบ่งปันเหรียญผลิตมากหาง่ายเนี่ยย้ำว่าเป็น20เป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ยท่านผู้ชมฮะ1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาทท่านผู้ชมฮะ เขาจะล่าช้านิดหนึ่งนะไม่เหมือนเราไปรับซื้อยกตัวอย่างนะฮะรับซื้อเหรียญ5 บาทปี 40 ท่านผู้ชมฮะ ส่งรูปเข้ามาตรวจสอบแล้วอะไรก็ไม่ยุ่งยากเพราะว่าเหรียญเนี่ยเข้ามายกตัวอย่างนะกว่าจะได้มาสักเหรียญหนึ่งก็ค่อนข้างยากดังนั้นการตรวจสอบเหรียญเหรียญเดียวนี่มันก็จะง่ายรับซื้อเข้ามาได้เข้ามา5 บาทปี 40 อันดับ 1 5 บาทปี 46 อันดับที่ 2เข้ามา3 เหรียญ2 เหรียญ7 เหรียญแล้วยกตัวอย่างนะฮะเขาก็ ทางช่องก็ซื้อขายออกไปได้ง่ายๆ ถ้าอย่างเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญหลายๆย่อยๆเนี่ยเหรียญที่ลึกเนี่ยเข้ามากันเจ้าหนึ่งเนี่ย50 เหรียญ70 เหรียญ30 เหรียญเนี่ย เราต้องมาแยกแล้วก็มีการโทรกลับไลน์กลับไปหาเจ้าของเหรียญนะเหรียญที่ท่านส่งมาเนี่ยนะตรงตามภาพบ้างไม่ตรงบ้างแล้วตรงตอนอยู่ในไลน์ในรูปในไลน์เนี่ยก็ดูดีแต่มาถึงแล้วเนี่ยทำไมเหรียญเป็นแบบนี้อ้าวแล้วฝากเหรียญติดมาอีกท่านผู้ชมฮะนอกรายการอีกปอปาบอกแล้วว่าทำไมปอปาล่าช้าแต่ปอปาถือว่าการแจ้งเกิดในช่องของปอปานั้น ปอปาแจ้งเกิดจากเหรียญที่ ผลิตมากหาง่ายได้รับความนิยมฉะนั้นปอปาก็เลยยังไม่อยากจะทิ้งเข้าไปท่านผู้ชมฮะยังคงทำหน้าที่ต่อแต่ก็ดูเหมือนช่องปอปานั้นช้าฮะไม่ได้ประกาศรับซื้อเหรียญละ101,000,000ที่จริงท่านผู้ชมฮะก็อยากจะทำเหมือนกันนะแต่ว่ายังติดขัดตรงนี้แหละเอาง่ายว่าเหรียญราคา101,000,000หรือเหรียญตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวปอปาจะ มานั่งพูดมานั่งให้ข้อมูลทำรายละเอียดแล้วก็เราก็พูดกันว่าเหรียญนี้นะ ข้อมูลผลิตมาอย่างนั้นอย่างนี้นะเดี๋ยวปอปาจะหารายละเอียดมาพูดให้ฟังนะสำหรับเหรียญตัวอย่าง นะเนาะโอเคนะฮะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ